ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตอรี่สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ไปอีกหนึ่งแข้งสื่อเผยแมนยูบรรลุข้อตกลงปล่อยยืมตัวมาลาเซียซบทีมในตุรกีล่าสุดตามรายงานของสกายสปอร์ตสื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานว่าอียุปสปอร์ทีมจากลีกสูงสุดในซุปเปอร์ลีกตุรกีสามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมปีศาจแดงในการยืมตัวไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายชาวดัตช์ไปร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยและมีรายงานว่าตัวของมาลาเซียมีกำหนดออกเดินทางไปตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมในซูเปอร์ลีกตุรกีในวันพุธนี้โดยตอนนี้ตัวของมาลาเซียเป็นนักเตะเพียงคนเดียวในกลุ่มที่ถูกขึ้นบัญชีปล่อยออกจากแมนยูนะครับที่ตัวของนักเตะยังต้องอยู่กับทีมและต้องแยกซ้อมห่างจากทีมชุดใหญ่ที่แคริงตันหลังจากที่นักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือลูเบนอโมริมและมีรายงานว่าตัวของมาลาเซียเองก็ได้ตอบตกลงที่จะย้ายไปเล่นในตุรกีโดยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของมาลาเซียถูกส่งไปให้ PSV ยืมตัวใช้งานในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นที่ผ่านมาแต่สุดท้ายไม่ถูกซื้อขาดและถูกส่งตัวกลับแมนยูและในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวของแบ็กซ้ายวัย 26 ปีตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าเจ้าตัวจะย้ายไปเล่นในสเปนกับเอลเช่ด้วยสัญญาแบบยืมตัวแต่ว่าสุดท้ายหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้นะครับทำให้ดิวต้องล่มไปและในตอนนี้โอกาสย้ายทีมของมาลาเซียก็เหลือเพียงแค่ในซุปเปอร์ลีกตุรกีหรือไม่ก็ซาอุดีอาระเบียเท่านั้นและดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวจะได้สโมสรใหม่แล้วซึ่งอีกประเด็นที่ต้องติดตามกันก็คือดีลการย้ายทีมครั้งนี้จะมีผลต่อสัญญาใหม่ของมาลาเซียกับทีมปีศาจแดงหรือไม่เพราะถ้าหากแมนยูไม่เปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญาตัวของมาลาเซียก็จะสามารถย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดได้แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งก็มีโอกาสสูงที่แมนยูจะปล่อยให้สัญญาของมาลาเซียหมดลงโดยไม่มีการเปิดใช้ออปชั่นต่อสัญญาแต่อย่างใดโดยมีรายงานว่าการยืมตัวครั้งนี้ทีมจากตุรกีจะรับผิดชอบค่าเหนื่อยของมาลาเซียเองทั้งหมดตลอด1ฤดูกาลและไม่มีค่าเช่ายืมตัวหรือว่าออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใดสำหรับมาลาเซียส่วนตัวแอดมินมองว่าปล่อยได้ก็บุญแล้วนะครับดีกว่าที่จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะแบบฟรีๆอีก1ปีเต็มแต่ก็ไม่ได้ใช้งานนักเตะอยู่ดี ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับก่อนไปขอพูดหน่อยโอนาน่าเชื่อว่าตนเป็นแพ้รับบาปจากสถานการณ์ที่ทีมฟอร์มตกเชื่อเจ้าตัวคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของแมนยูเห็นข่าวนี้ต้องร้องโอ้โหเลยทีเดียวนะครับจะไปอยู่แล้วมันยังมั่นหน้าอะไรขนาดนี้บักตรงเป็นตุง เมื่อล่าสุดทางด้านแกมเบลี่นักข่าวคนดังจาก TBR ฟุตบอลได้เปิดเผยเรื่องราวของอังเดโอนาน่าในทวารหนักก้นหลังจากที่ถูกแมนยูปล่อยยืมตัวออกจากทีมนะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวของโอนาน่าจะไม่ใช่ย้ายออกจากทีมเพียงอย่างเดียวเพราะล่าสุดตัวของโอนาน่าออกมาระบุว่าเขาต้องตกเป็นแพ้รับบาปจากผลงานที่ย่ำแย่ของทีมปีศาจแดงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวมองว่าเขาคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของทีมปีศาจแดงในรอบหลายปีแต่เนื่องจากรายการฟุตบอลโลกกับแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่กำลังจะมาถึงทำให้ตัวของโอนาน่าจึงตัดสินใจย้ายไปเฝ้าเสาในตุรกีเพื่อเวลาลงเล่นและจะไม่กระทบต่อตำแหน่งมือหนึ่งทีมชาติแคเมรูนแต่เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ตัวของโอนาน่าลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติแคเมรูนน่าจะตอกย้ำชัดเจนว่าแมนยูคิดถูกแล้วนะครับที่ปล่อยตัวนายทวารหนักรายนี้ออกจากทีมเพราะดูเหมือนว่าตัวของโอนาน่าจะยังก่อความผิดพลาดซ้ำซ้อนนะครับโดยโอนาน่าเจอช่วงเวลาที่เลวร้ายมาตลอด 2 ปีตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ 2023 และดูเหมือนว่าตัวของโอนาน่าก็มักจะก่อความผิดพลาดให้เห็นอยู่บ่อยครั้งทั้งในยุคของเอริกเทนฮากและลูเบนอโมริมโดยเกมล่าสุดที่ตัวของโอนาน่าได้ลงเฝ้าเสาให้กับทีมปีศาจแดงก็คือนัดที่แพ้ให้ทีมจากลีกทูในศึกคาราบาวครับและได้กลายเป็นนัดสุดท้ายของโอนาน่ากับทีมปีศาจแดงแต่ทว่าความผิดพลาดของโอนาน่ายังไม่จบสิ้นเพียงเท่านั้นนะครับในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ตัวของโอนาน่าลงเล่นในนามทีมชาติในนาทีที่ 53 ตัวของโอนาน่ากลับทำให้ทีมชาติแคเมรูนต้องเสียหายอย่างหนักในจังหวะที่ลิปลาเมนโตกองหน้าคู่แข่งพาบอลฝ่ากลางสนามจนหลุดไปดวลเดี่ยวกับโอนาน่าแต่แทนที่ในจังหวะนี้ตรงเป็นตุงจะออกมาตัดบอลนะครับเจ้าตัวกลับยืนอยู่บนเส้นก่อนที่จะพุ่งผิดจังหวะเปิดทางให้ลิปลาเมนโตยิงเข้าไปแบบง่ายๆพอได้เห็นโอนาน่าก่อความผิดพลาดอีกครั้งก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทีมปีศาจแดงของเราสามารถปล่อยตัวโอนาน่าออกจากทีมได้เพราะไม่เช่นนั้นแล้วในฤดูกาลนี้เราก็จะเห็นตรงเป็นตุงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแอดมินก็อยากรู้ว่าอะไรดลใจให้ตัวของโอนาน่าคิดว่าตัวเองเก่งและดีที่สุดไม่เพียงเท่านั้นคนที่ไปซื้อมาอย่างเอริกเทนฮากไม่รู้ว่าใช้ตาตุ่มมองหรือเปล่านะครับถึงกล้าเอาโอนาน่ามาแทนที่ดาบิดเดเคอา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับคาเซมิโร่เดินทางกลับมาซ้อมที่แคริงตันก่อนกำหนดเตรียมความพร้อมก่อนดวลเรือล่าสุดมีรายงานว่าคาเซมิโร่กองกลางจอมเก่าของทีมปีศาจแดงตัวนักเตะได้ตัดสินใจเดินทางกลับเมืองแมนเชสเตอร์เร็วกว่ากำหนดหลังจากที่เจ้าตัวหมดสิทธิ์ลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในเกมคัดบอลโลกกับโบลิเวียโดยที่ตัวของคาเซมิโร่มิดฟิลด์วัย 33 ปีต้องติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองครบโควต้าในนัดที่เจอกับชิลีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวหมดสิทธิ์ลงสนาม1นัด โดยทีมชาติบราซิลของกุนซือคาร์โลแอนเชลอตติบุกไปพ่ายโบลิเวีย1-0 แต่ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับเพราะเนื่องจากว่าทีมชาติบราซิลผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปแล้วแค่ลงเล่นให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นอย่างไรก็ตามการแพ้นัดนี้ทำให้ตัวของคาร์โลแอนเชลอตติต้องลิ้มรสความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เข้ามาคุมทีมชาติบราซิลสำหรับคาเซมิโร่แม้จริงๆแล้วตัวของนักเตะจะสามารถอยู่บ้านต่อได้นานกว่านี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเลือกที่จะกลับมาที่สนามซ้อมแคริงตันทันทีเพื่อเริ่มเตรียมตัวสำหรับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้สำหรับคาเซมิโร่ลงสนามทุกเกมลีกฤดูกาลนี้ให้กับแมนยูยกเว้นศึกคาราบาวครับที่แมนยูแพ้ทีมจากลีกทูแต่คาดว่าตัวของคาเซมิโร่จะได้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมที่ดวลกับเรือใบนะครับแม้ว่าในสัปดาห์นี้เจ้าตัวจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมกาลาตาสลายที่สนใจอยากได้ตัวไปเสริมทัพสำหรับทีมปีศาจแดงก็ถือว่าปล่อยนักเตะออกจากทีมได้ตามเป้านะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ถ้าหากดีลสุดท้ายก็คือไทเรลมาลาเซียสามารถออกจากทีมด้วยสัญญาแบบยืมตัวได้สำเร็จก็หวังว่าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเซอร์จิมแรดคลิฟกับทีมบริหารอินีออสจะทุ่มงบเสริมทัพอีกก้อนให้กับทีมในการซื้อกองกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเพราะไม่เช่นนั้นแล้วน่าจะสู้ทีมอื่นยากนะครับเนื่องจากว่าการเจอทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้น่าจะไม่มีทีมไหนง่ายแล้วและยิ่งสถิติของรูเบน อโมริมมักจะคุมทีมไม่ชนะนะครับเมื่อเจอทีมในลีกเดียวกันแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ทีมปีศาจแดงควรที่จะเสริมทัพในตำแหน่งไหนมากที่สุดลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 10 กันยายนขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดส่วนตัวแอดมินต้องขออภัยและกราบสวัสดีครับ